อันนี้นะคะเป็นเจ้าดังใน TikTok นะคะ อายุน้อยร้อยล้านนะคะ ชื่อร้านอะไรนี่สลายุทธซูชิอ๋อ
สลายุทธซูซีจ้า
เคยเห็นเคยเห็นใน TikTok ไหนนี่มีอะไรบ้างอาหาร
เบิร์นไฟอีกนะ
โอ้
มีนี่นี่นี่มานี่ก่อน
ไหนไหนไหนี
จะม นมนางยักษ์จ้า
อันนี้อะไร
นมนางยักษ์จ้ะแม่
โอ้ฤาษีท่องไพรโอ้ไม่ยังนี่ อ๋อ อันนี้ขายใน TikTok เหรอ
ใช่อันนี้ก็ดังใน TikTok เหมือนกันค่ะ
แล้วทีนี้ก็ ลูกลูกค้าก็สั่ง
ไม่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 สั่งแบบขาย
สั่ง
ตามงานแบบนี้แหละ
อ๋อ มาขายตามงานแบบนี้ อ๋อ นี่นะคะ อันนี้อะไรเลย ไพศาลใบไผ่ โอ้ ขายขายยังไงคะนี่
ขายถ้วยละสี่สิบ
สี่สิบบาท อ๋อ ต้องเอาวัยรุ่นมา ชิม อันนี้ เลือด เลือดมันนี่มันก่อน โอ้ ซื้อขึ้นมาคักเลยนี่ เป็นตัวแซ่บเนาะ อัญมณี โอ้โห โอ้คนขายก็สวย ต้องแต่งชุดแบบนี้เหรอ
ใช่
มันจะได้เข้ากันกับ
นมนางยักษ์
สินค้า โอ้
ใช่
ชุดละสี่สิบบาท นี่นะคะ แล้วก็มียำนะคะนี่ ยำ เป็นจะแซ่บเนาะ
ยำก็มีนะคะ
อันนี้ยำต่างๆนะคะนี่
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจว่าอยู่ที่ร้านกลางหรือว่ากลับจากมันเลยก็ไม่รู้
ก็คือเอ่อ
อันนี้คือยำแม่
จะขายจะขายขายตามงาน
ชุดละเจ็ดสิบบาทใช่
ก็จะขายแบบนี้
ใช่
อ๋อ
ขายตามงานแบบนี้แหละ
นี่ก็มี
อันนี้ก็คือซูชิ
ปลาหมึก โอ้ หลายอย่าง โอ้ น่ากินทั้งนั้นเลยนี่ นี่ก็ซูชิ
นี่ซูชิอันนี้ใกล้จะหมดแล้ว
อืม
ชิ้นละสิบบาทซื้อสิบชิ้นแถมหนึ่งชิ้น
ใกล้จะหมดแล้ว โอ้ มีแต่แนวเป็นตาแซ่บ เอาไปชิมก่อนนะ เอาอันนั้นมาหน่อยจะเอาไปชิมนี่ ถ้าทางจะ เป็นตาแซ่บเลยนี่ เดี๋ยวจะเอาไปลองชิมดูก่อนนะคะนี่ น่าจะอร่อย อืม ร้านนี้น่าสนใจมาก ค่ะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะ ตอนนี้ตั้งพิกัดก็อยู่แถวแถวหน้าโรงเรียน เยื้องๆโรงเรียนธาตุพนมนะคะ
เอากี่ชิ้นพี่เอากี่ชิ้นเอากี่ชิ้น
นี่ตรงนี้นะคะ อ่าเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวตักหน่อย
เอากี่ชิ้น
มือไม่ว่า เอา เอาสี่ห้าชิ้นพอ
ครับขอถ่ายรูปด้วยครับ
ขอถ่ายรูปขอถ่ายรูปน่ะ มาแล้วเด็กเด็กขอถ่ายรูป แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แป๊บเดียวกินอยู่